ですね。
何でもいい。
ガンガンちょっと待って。じゃあはい。
鼻ほじってる。
ทำอะไรพี่ทำอะไร
え
ทำอะไร
กำลังวันเกิดปาร์ตี้ของฮิคารุเลยเซอร์ไพรส์
鼻取れよ。
ชุด
あ、光くん。
วันนี้แหละครับปาร์ตี้ของวันเกิดฮิคารุนั่นแหละคือจริงๆนะอยากจะทำจัดเต็มแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็มีเวลานี้เดียวใช่ไหมก็เลยว่าอันนี้ก็ง่ายๆนะใส่ง่ายๆฮิคารุอายุเท่าไหร่何歳
何歳？
ない。
教えて。何歳ですか？
チャチャ。
3歳です。はい。อายุ3ขวบวันนี้นะวันที่30เดือน6วันนี้แหละครับ
พี่
3ขวบแล้ว
เสียงอะไรครับ
ほって何？
อ๋อนี่เสียงก็ไฟพุทธครับพลุ
อ๋อวันเกิดจุดพลุเลยเหรอพี่
จุดพลุเลยครับ
สุดยอดเลยอะ
ใหญ่มากเลยนะบ้านเราเนี่ย
โอ้โห
จัดเต็มเลย
วันเกิดจุดพลุเลย
อัน นี้พลุละแสน
สุดยอด
じゃあお願いします。
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วครับเมย์มาแล้วครับ
チ
Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday Hikaru. Happy birthday to you. はい、どうぞ。お、どうなんや。でฮิคารุเนี่ยนะช่วงนี้ชอบรถไฟกับรถยนต์นะก็เลยผมสั่งเค้กรถไฟ
สุดยอด
โดอีกเลยすごいすごいすごい。これはhappy birthday ヒカルくんって書いてありますね。おお、丁寧。วันพิเศษแล้วกันวันนี้โอ้โหどうですか？อร่อยไหมอร่อยไหม
あら。
อร่อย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 ทำไมเล็กจังนะนอกจากนั้นนะแม่ทำยำวุ้นเส้นให้วันนี้นะน่ารักดีอันนี้ฮิคารุยังกินไม่ได้เนาะはい、いただきます。โอ้ยกุ้งใหญ่นะเนี่ย
僕เลย
ได้เลยนะรสชาติ
僕
เผ็ดหน่อยๆนะสไตล์ญี่ปุ่นどうぞどうぞどうぞ
僕こちょっ
どうですか？
おいしい。
おいしい。よかったね。ヒカルくん、ピンピザ食べますか？อันนี้เผ็ดเผ็ดนะสำหรับคุณตาก้อนนะ
ขอบคุณครับ
ヒカルเดี๋ยวนะ <laughs> ヒカルเดี๋ยวก่อนอันนี้เผ็ดเผ็ดอันนี้ของคุณ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ありがとうครับ
ของคุณนะ วันตัวนี้เนาะ ฮิคารุ ช่วยแนะนำตัววันนี้คืออะไรはい今日は何の日ですか？
Happy birthday.
ของ誰の？ของโอ้ happy birthday ของฮิคารุพูดได้แล้วนะ何歳ですか？何歳ですか？はい。
3歳。
3歳ですね。はい、ありがとうございます。これ持ってください。
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday here ひかる。Happy birthday dear ひかる。
ひかれ。เนี่ย何これ。うわ、すごいこれ。うわ、うわ、恐竜ダイナソー。レゴリアマサー。おお、すごいじゃん。ミピアノ。おお、ダンスอย่างนี้เลย
パパこれ。
ก็เลยว่าババありがとうして。
はい、はい、どうも。あら、
อดใจไม่ได้เลยโมโม
อันนี้ชิ้นใหญ่
はい、
おめでとう。
どうぞ。
はい、どうぞ。
うわー、うわー、すごいなこれ。ありがとう。
はい。
タイ語はขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับそれคุณย่าให้ครับแม่ผมให้これはねไดโนเสาร์เพิ่งไปพิพิธภัณฑ์มาไงใช่ไหมคุณผู้ชมที่ follow เรานะในออนไลน์นะน่าจะรู้ว่า
パパこれ
あパジャマนี่เหรอすごいじゃん光る。
พี่อันนี้ต้องให้ผมหรือเปล่า
ひかれ。
びっくりしたんじゃないの？
ひかる。
โอ้โหนักตกปลาที่ชื่อดังคืออะไรครับ
しゃの。
อันนี้จากพี่ชายผมนะครับ
โอ้โหเด็ด
กาเลยくれたよノリがノリพี่ชายผมชื่อโนรินะ 何これ。大きい。軽い。ไดโนเสาร์ใหญ่มาก ก็รู้ありがとうって
ありがとう。
อันนี้ตากล้อง ตากล้องありがとう言ってくれ。そっからいい、そっからいい。ありがとう。大きい声で。
あやだ。
ได้ละได้ละ
何これ。
何これ。เปิดให้นะいくよ。เดี๋ยวนะคืนนี้จะนอนได้หรือเปล่านะ ผมตาดำกว่านี้อีกเหรอ ฮะ何これ。スーパーアクション IT レックス。どうやって開けんのこれ。ちょっとこれ危ない。ちょっとね、眼科持ってくる。
大丈夫、大丈夫。大丈夫。
すげえこれ。どうやって取るの？おお、光る。おお、よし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 。光る、มีสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์แล้วครับ
怖い。
これすごいな、光る。
これ尻尾こうやって回したらさ、口が開いて。
うう。リアクションで今、リアクション。
これ何？
ของขวัญวันเกิดจากผม
โอ้
はい、どうぞ。はい、開けてください。
いた。
え。はい、ガル君、どうぞ。ピョン。将来。
ผมเกิดที่เมืองไทยมา1 ปีครึ่ง แล้วมาที่ญี่ปุ่น1 ปีครึ่งอันนี้แหละจริงๆเลยโอ้ผมลูกครึ่งจริงๆผมอยู่ญี่ปุ่นยาวเพราะว่า โควิด ขอเล่าเรื่อง วันเกิดของผมช่วงเด็กๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ คือผมก็มี ความทรงจำค่อนข้าง ดีแหละไม่ใช่ค่อนข้างละดีเลยแหละ เพราะว่าพ่อแม่จัดให้ดี โดยเฉพาะแม่นะแม่ชอบทำอาหารไงครับแล้วก็ วันเกิดของผมนะแม่ก็จะทำอาหารแบบพิเศษให้ อย่างเช่น มีสเต็กเนื้อ <laughs> ไก่ทอดแบบจานใหญ่เลยอย่างนี้เลยแล้วก็มีสปาเกตตี้มีซอสแล้วก็มีไส้กรอกมีอะไรอาหารที่แบบเด็กๆตั้งแต่ผมชอบอะ ที่แคลอรี่สูงกันนะตอนเด็กๆนะแล้วก็อีกอันหนึ่งสำคัญคือต้องมีเค้ก จำได้เลยเค้กอันนั้นนะในร้านชื่ออะไรนะเค้กฮูจิยะนั่นแหละเค้กฮูจิยะก็มี ครีมสดแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ครับบน อันนั้นชอบมากเพราะว่าอร่อยแล้วก็น่าจะกินได้2 วันนะ ใช่ไหมใช่ใช่2 วันหรือ3 วันอะเรา enjoy ได้ <laughs> กินขนมเค้กโดยที่ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าปกติก็มีจำกัดนะแม่ก็ไม่ให้กินของหวานเยอะเพราะว่ากลัวอ้วนอะไรเนี้ย แต่ถ้าวันเกิดอะแม่ก็กินให้สบาย <laughs> จนถึงหมดอะ แล้วก็ข้างบนเค้กนั้นนะมี Happy Birthday Hero อะไรเนี้ยนะ อ๋อใช่ใช่แล้วก็ ตอนเด็กๆอะ ประมาณเด็กๆหมายความว่าจนถึงอายุ12 ขวบมานะคนที่จะเข้า high school 12 ปีนะ ก็จะ มีปาร์ตี้แบบนี้ทุกปีแล้วก็มีเพื่อนด้วยนะเพื่อนสนิทอ่ะหลายๆคนมาด้วยแล้วก็กินด้วยกัน แล้วเพื่อนเพื่อนก็จะมีของฝากให้หนังสือสมุดหรือว่า พลาสติกโมเดลของไอ้กันดั้มอุลตร้าแมนอะไรเนี้ยครับ นั่นแหละจำได้ <laughs> ก็ ต้องขอบคุณนะแล้วคราวนี้ผมก็รู้สึกว่า คือให้ลูกตัวเอง หมายความว่าความทรงจำที่ดีช่วงวันเกิดนะ ยังไงก็เชื่อเถอะ ลูกอะไม่อยู่กับเราตลอดหรอกเขาก็อายุ junior high school ก็ไม่อยู่กับพ่อแม่ มั้ง <laughs> เวลาวันเกิดก็ไปกับเพื่อนมั้ง หรือว่าจะมีแฟนอะไรเนี้ยใช่ไหม แล้วพ่อนะเวลาวันเกิดอะเขาอะ ปาร์ตี้ไม่อยู่เพราะว่าปาร์ตี้เรากลางวันนะกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็เพื่อนแม่นะอยู่ด้วยกันกินเค้กกินอะไรกันใช่ไหมกินอลังกันเลย แต่พ่อกลับมากลางคืนนะพ่อทำงานใช่ไหมแล้วก็พ่อก็จะมีของฝากให้ทุกคันเลย ของฝากอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม ของฝากที่ผมชอบอ่ะผมกระซิบบอกพ่อวันของวันเกิด หรือว่าคริสต์มาสนะ ผมบอกว่าอยากได้เกมอันนั้นนะไอ้เบสบอลอยากได้เกมไอ้บาสเกตบอลอยากได้เกมอันนั้นDragon Quest 3 Dragon Quest 4อะไรเนี่ย Pac-Man จำได้เลยโอ้โหอะไรอย่างนะผมบอกพ่อพ่อก็ เหมือนกับรับทราบหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อเหรอประมาณเนี้ยแต่วันเกิดนั้นนะพอกลับมา4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะฮิโร่ มี box เขาทุกคันนะซื้อร้านเดียวกันเลยร้านที่หน้าสถานีรถไฟโยโกฮาม่านะอันนั้นนะร้านนั้นนะเขาซื้อ box นั้นนะเมเป็นห่อด้วยกระดาษสีขาวแล้วก็ มีโลโก้หุ่นยนต์อะเต็มๆเลยในกระดาษ นั่นแหละพ่อก็ ให้ ของเล่นเกมอะไรเงี้ย จำได้ความทรงจำที่ดีก็เลยวันนี้ก็ นะมีฮิคารุนะวันเกิดแบบเนี้ยก็อยากคืนให้ลูกตัวเองนั่นแหละนะวันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้น ครับ
すぐ気になる。
แล้วก็คุณพ่อผมนะให้อันนี้ดีนะ ธงชาติทั่วโลกเลย ตัวนี้ฮิคารุได้แล้วนะ ธงชาติ อันเนี้ย ของประเทศไทยนะ จะถามฮิคารุไหม ฮิคารุこれどこ？これ。これ。
はい。
โอ้ไทย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตอนนี้ฮิคารุเนี่ยสนใจ อวกาศ ไอ้ที่เรื่องจริงนะ เขามองดาวแล้วก็มองประจันด้วยนะครับบางทีบอกพ่อผมนะครับโอ้ย
いやー、やっぱ苦しいほど
ป้า มูน
買うと
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นดาวก็ star อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เขาภาษา
乗るは
อวกาศได้แล้วนะอย่างเช่นกาแล็กซี่ เขาพูดได้เลยนะกาแล็กซี่
笑う。
กิงกับเกอะไรเงี้ยพูดได้แล้วตรงเนี้ย ก็ได้เรียนด้วยนะเห็นภาพแบบนี้ แต่ต้องระวังว่าคำถาม ทุกเวลา はいはいどうぞどうぞ。はい。แล้วก็วันนี้นะไม่ใช่ว่าของฝากของขวัญวันเกิดที่คนที่ได้ก็คือฮิคารุอย่างเดียวนะไม่ใช่ครับ มีของขวัญให้คุณผู้ชมด้วยครับคุณผู้ชมนะฟังดีๆนะคือ ผมก็ทำรายการสุโก้ยเจแปนมานานแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับอุตส่าห์ลูก3 ขวบแล้วก็อีกคนหนึ่งวันนี้นอนอยู่นะขออนุญาตนะไม่ออกรายการวันนี้นะเขานอนเลย คือสบายมากครับขออนุญาตครับ แล้วก็ เขาอะไรเป็น3 เดือนแล้ววันนี้ช่วง 3 เดือน ลูกชาย3 ขวบกับ3 เดือนมี2 คนแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า คุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นชุง กับฮิคารุเนี่ยเขาจะโตมายังไงโตขึ้นยังไงใช่ไหม ผมก็เลยตัดสินใจว่าเปิดช่องใหม่แล้วครับคุณทางความ พอแล้วนะคุณผู้ชมนะชื่อช่องนะครับก็คือ ง่ายมากเลย Hiro Family นะครับอันนี้คือ Family Channel ที่เหมือนกับ Family Vlog นะครับทุกวันนี้ พยายามทุกวันอาจจะไปบางวันไม่ได้นะก็ อาทิตย์ละแบบหลายวันนะหลายวันเราจะ แนะนำ โชว์ไลฟ์สไตล์ ฮิคารุกับชุงนะกับพ่อ ผู้ชาย3คนเนี่ยความสัมพันธ์ทุกวันนะครับว่าเป็นยังไงนะเหมือนไดอารี่ทุกวันนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะ vlog นะ ก็อันนี้คือทำง่ายๆครับสบายๆง่ายๆแล้วก็ใคร เครียดนะก็มาดูได้แล้วก็อาจจะคนที่เลี้ยงลูกนะก็มาดูได้ แจ้งกันแล้วก็อาจจะแชร์ไอเดียกันว่าเลี้ยงลูกนะ เราควรจะอย่างนี้นะดี หรือไม่ดีอะไรเงี้ยก็แชร์คอมเมนต์แล้วกันฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ รายการWabisabiTV สุโก้ยเจแปนด้วยแล้วก็มีช่องใหม่ก็คือชื่อว่า Hiro Family นะครับใครอยากจะติดตามก็ よろしくお願いしますฝากด้วยครับ เราใส่ลิงก์ให้ข้างหลังนี้นะในช่องนี้แล้วกันนะครับช่วย subscribe ด้วยนะถ้าคน สนใจนะวันนี้ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ พี่ก็รู้ไม่อยู่เลยวันนี้
เสียงกีตาร์ดังอยู่
เพราะว่า เล่นกีตาร์เล่นไดโนเสาร์แล้วก็อ่านหนังสือมีโอ้โหเต็ม ไม่สนใจแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ3 ขวบแล้วครับขอบคุณคุณผู้ชมนะทุกคนนะว่าแบบ Happy Birthday ฮิคารุนะ Happy Birthday ช่วงอะไรเนี่ยนะส่งมา message แบบนี้ผมอ่านทุกอย่างครับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากช่องใหม่นะ ติดตาม Hiro Family ด้วย